รู้มันตายแล้วไอ้เวกว่าลงว่าจะไม่ตายปล่อยไปแล้ว
ตอนเถอะ
มันติดอวนตาย
ปะโถมันฉลาดตายไม่ปานมันติดอยู่
ไม่มันผันห่างมันนี่ก็อยู่แล้วนะฮะนะ
เข้ามันกระพุ้ยมันติดอยู่หมดแล้ว
อวนพวกอวน โอ้
ว่าเสียงปืนดังก็ตายเลยพวกเนี้ย
โหอวนแบบ มันตายมาแล้ว
ว่าพอยิงเสียงปืนดังก็ตายแล้ว
เพราะว่าติดอวนพับเนี่ยห่างมันผันนะพอมันชนหัวมันชนพับห่างมันผัน
แล้วได้เนาะด่างก็เลยแล้วเอาไปปะ
โอ้ตัวน้อย
ไปตัดตัวเอง
โอ้ตัวยายกูแบกรับกัน
โอ้คนเดียวนั่นเทนแล้วตัวน้อยตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก
ไม่ถึงหรอก
ติดรับบางท้องนะไอ้ตุ๊กเอาไปบ้านเรียบเลย
ใหญ่ใหญ่
ตะโก ตะโกชอบว่าโอ้ย
ติดใจเลยตั้งเลยว่า
เนี่ย 20 โล
ว่าพอได้มาฝากอีกนะ
มันได้ ให้ติด
เช้าบอกอยู่ว่าตะเนื้อไงว่าใครจะเอา
อ้าวทำไรได้เนี่ย นี่แหละ
นามีทิ้งเรื่องนะมึงจะเละเอ้ยมึงดิมึงหลับไปเลย
หาทองมาก่อนดิ
เดี๋ยวให้ไอ้ที่มันหลับเจ้
มารับให้หนูรับ
มาของคมมา
หาทองออกก่อน
เดี๋ยวให้ที่ทำเองอ่ะ
ถึงในหลังไอ้ท้องอะ
แล้วเอาผ้าท้องออก
เดี๋ยวแม่เอากระมัง
นั่นนะมัน
ไม้ใบดิ
พอแล้ว น้ำก็หัวไปนู่นเหรอ
ก็มา
หัวเดี๋ยวเอาด้วยหัว เอาหูใช่ไหมแม่กะ ชอบกินหูอยู่อะ
ไม่รู้อะ
แล้วหัวหาโลมัน
ฮะ
หัวหาโล
โอ้นี่20ผมทราบ10 โลแล้วเนี่ย หัวนี่ก็10 โลแล้ว นี่เนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ยมั้ง
เดี๋ยวปาดหาเนี่ยตัดหัวมันตัดเตาหูออก
ฮะ เนื้อทั้งนั้น
ตัด เนื้อใช้ได้งั้นหัวน่าเราออก
ได้
เนื้อทั้งนั้นเลย
พายไงเนาะ
สันล่างสิมันเราเลยโค้งหัวแหละ
ให้ถึงกระดูก
กระดูกนะกระดูกมีเหรอ
คนละซีก
ทำแหละเลย
แบ่งมันคนละซีก
ทำแหละไปจนห่างเลย
แบ่งคนละซีก ดูเนื้อกันได้ดู
ให้เทียบกระดูกนี่เลยนะ
ให้เทียบกระดูก
อ๋อเจ็บกระดูก
กระ
ป้าหัว
เทียบกระดูกเลย
ดูกตอนล่างนี่
ปลา
ให้เทียบกระดูกอันนี้ก็แหลกปื๊ดเลย
ได้
เอากระดูกเป็นเกณฑ์ ดูคนละซีก
ได้จ้ะ ดิ้งหน่อยดิ้งได้ดิ้งได้เฮ้ยเจ๊
นั่นแหละหมาแค่นั้นพอแล้ว
น้องน้อยได้นะเว้ยดิ้ง
หมาแค่กระดูกนั่นแหละมันจะก้างปลาแหละมันก็ทำปลาแหละ
ได้ เจ๊หล่อเล็ก
ขน
ว่าเหนือใดนะ
ชำแหละขนดีๆนี่
เออนั่นแหละลาตามออก
มันจะก้างปลาแล้ว ทำปลาถูปลาอะไรแบบนี้เห็นไหม
พาออกที่
อ้าว ดูดิ
นี่ปะนี่
ตัดท่อนมันก็ได้เลยกินตัดท่อน
ต้องตัด
ตัด
กลาง
ท่อนมาแล้ว
ก็เลยได้
ก็แล่สบาย
ลงตัดท่อนนะต้องผ่าผงออกก่อน
ขอยาย
พาผงออกก่อนเลยตัด
ขอยายไม่ยายให้มันเรียก
พอแล้วแค่นั้นแหละพอหมดแล้วติดโค้งแล้วติดเนื้อโค้งแล้ว
เห็นไหม ยังไงตอน
อ่ะ
โอ้โหเนื้อ ประมาณเป็นเนื้อนี่60-70นั่นนะ
มีใต้ไหมนะ
มือนะ ออกนี่รู้ไหมในเลือดขนเลือดนี่นะ
ทำเลยเขาดิ
หรือรวดปลารวดขน
ไป ไป ไป
จ้ะ ทิ้ง
ไม่แต่ไม่ยายจะไป
เนี่ย
ไปไหน
นี่เดี๋ยวก็เอาทางนี้ก่อน
เฮ้ยนั่นหัว
เดี๋ยวต้องพาทองเดี๋ยวผ้าทองเอาโค้งด้วย
เนี่ย
ก่อนนี่ก็พอแล้วเนี่ย
มันเนื้อหัวนะ
ไอ้นี่คนนี้
เช็ด
เช็ดดูไปนี่คนนี้สสัน
เก็บให้โค้ดสินะ
เเช็ดสันล่างคนนี้
ก็บให้พลอยโค้ด
เอาเหรอ
มีดเนี่ยปาสันล่างให้กระดูกเนี่ยกระดูกมันออกเนี่ย
ไม่รู้ดิ
สอบมาก็จะออกแล้วนะ
ขอทานเขากินเป็น
เออ
กินเป็นอยู่
ไหนอะ
เดี๋ยวเอาไปฝากอร่วย
เออสอบไปด้วย
ขาย
พวก น้อยเอาน้อยเดียว
ถามด้วย
อ๋อ